ตอนไฟบ่ทันไหม้นะ ขึ้นฮอดปลายได้เลย
อืม
นี่หลวงปู่เป็นเด็กน้อยคุยเสียยามใดก็ไปไหว้เพิ่นก็เห็น <laughs> ก็นี่แหละแปลกมาแต่พุ่น
ข้างล่างเนี่ยมัน โล่งเนาะหลวงปู่มันเป็นเหมือน เหมือนเมืองลับแลหรือเปล่ามันโล่งหมดเลย
อันนี้แล้วแต่สิคิดเอาดอกแต่ก่อนก็เห็นหลวงปู่สวงลงไปหั่นเทื่อละเจ็ดมื้อแปดมื้อ
หลวงปู่สวงท่านเคยไปอยู่สิ
อันบนถ้าเฮาจอดรถถ้าเป็นออกทางนั่นเป็นเถียงเลย
อืม
เถียงของตาอยู่หั่นเถียงใหญ่เถียงครอบครัว
อืม
เถียงใหญ่ หลวงปู่สวงมาก็แวะลงหั่นมานั่งอยู่หั่น ฉันข้าวฉันน้ำแล้วลางเทื่อเราก็ฉันลางเทื่อเราก็บ่ฉันเราก็ย่างกายเสยลงไปหั่น แต่นำก้นลงไปก็บ่เห็นหรอก เจ็ดแปดมื้อเห็นมานั่งอีกอยู่เทิงเถียง เพราะว่าเถียงสมัยก่อนก็เขามานอนบ้านนอนหยังเนาะมันหน้าแล้ง เราไปเรื่อยมาเรื่อยแล้วย่างลงเรื่อย ลางเทื่อ จักไปไส
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายเนาะหลวงปู่
มันก็ขึ้นมานั่งอยู่ในเถียงอีก
อืม
เอาเข้าไปให้เราฉัน มาถามเราก็บ่ค่อยปากปานใดเนาะ บัดเราสิปากเราก็ปากเฉยน่ะบัดเราบ่ปากเราก็บ่ปากหลวงปู่สวง ผู้ใดว่าเราก็ว่าตั้งแต่พระผีบ้ามีแต่หลวงตานี่ล่ะยาหนายาหนาพระอรหันต์ได้นั่นว่า หมู่เจ้ายาหนาว่าอย่าไปเว้าจั่งซั้น บาปแฮงที่สุดใดดูถูกพระนี่ว่า เพิ่นบ่เอาหยังจักอย่าง ขนาดจักกินข้าวบ่ได้กินบ่รู้จักฉันข้าวยามใด ลางมื้อก็ ฉันลางมื้อก็บ่ฉัน อยู่นำกันเจ็ดแปดมื้อบ่เคยเห็นเลาฉันข้าวก็มี เลามาเล่นอยู่ในเถียงนาบ่อนตาเราจอดรถแต่ก่อนเถียงใหญ่นะอยู่หั่นที่ว่านะ บ่แม่นธรรมดาเลย แนวดงยังหนาป่ายังรกเนาะสมัยนั้นถนนสายสองสี่ก็บ่มี มีแต่ป่าดงเสือ ติเพิ่น อยู่ใน
ตอนนั้น
ก็อยู่บ้านขะยุงแหล้ว
ตรงกุฏิอ๋อ
กุฏิเพิ่นอยู่ทางหลัง ต้นโพธิ์
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวนี้มันเบิดรูปเบิดรอยเก่าแล้ว
ก็ ก็นมัสการหลวงปู่สายรุ่งนะครับ เอฟ ซี เด้อนะครับวันนี้ก็มาสนทนากับหลวงปู่ เมื่อนั้นก็ได้ไปเห็นต้นตะเคียนยักษ์อ่ะ ที่ไปที่มาต้นตะเคียนหลวงปู่เกิดมาก็เห็นเลยบอก
เห็นเลยตั้งแต่น้อยๆแต่ก่อนมีลิงหลายคือหยัง
แม่นบอก
เออสมัยลิงก็เฮ็ดไร่อยู่หั่นทางวางต้นบกที่เราจอดรถน่ะ
ครับ
ก็ไปจอดรถอยู่หั่นก็ไปเละแต่ก่อนไล่ลิงอยู่หั่นแหล้วลิงมากินบักแตงกินข้าวโพด
อืม
<laughs> ก็แล่นขึ้นต้นแคนคือแล่นขึ้นไปก็ส่องพอวออยู่เป็นเด็กน้อยไปไล่ ก็จนแม่เลาว่ามึงอย่าไปใกล้เด้อเลาว่ามันสิกัดหัวมึงลิงเลาว่า ลิงใหญ่ก็มีลิงน้อยๆก็มีพากันมากิน มาเอาบักแตงเลาตะเคียนต้นนี้ พากันถางแปลนเบิดแล้วเดะแต่ว่าปู่ย่าตายายเพิ่นบ่แตะต้อง เพิ่นเอาไว้ เอาไว้เป็นอนุนุสรณ์ต้นอื่นแต่ก่อนมันมีอยู่คู่หนึ่งทางหัวนอน ทางทิศใต้พอดีพี่น้องไปตัด แม่ก็ตายบัดนี้บ่มีไผหาญใกล้เลย เขามาให้ล้านหนึ่งไอ้หมอนั่นล่ะสิขอลาออกจากวงตระกูลว่าซั่น <laughs> ย้านต้นตะเคียนใหญ่ย้านย้านพวกหลวงตาขายนะ <laughs> ย้านหลวงตาครับพากันขายเพิ่นว่าคันขายนี่ข้อยสิขอออกจากวงตระกูลเด้อว่าซั่นข้อยบ่ตายนำหมู่เจ้าเดะเพิ่นว่า
อืม จริงบ่หลวงปู่
เนี่ยแม่เพิ่นตายนะ
อ๋อ
พอแต่ตัดต้นนั้นมาต้นทางหัวนอนคู่นั่นต้นนั้นก็แม่ตายเลย แม่ก็ล้มป่วยลงตาย เพิ่นไปไถอยู่ทะเวนตกต้นแคนแต่ว่าเพิ่นสิปลูกยูคาอยู่หยังบ่เฮ็ดบ่อยากได้เลยบาดนี้มันก็เข้ามาสิงพวกผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่หั้นล่ะน้องหลวงตามันก็สิงตั้งแต่เช้าจนฮอด
อืม เข้าคือกันบ่ปู่
เขาไปเฮ็ดไอ้จั่นดักปลานะอยู่ในห้วย
อืม
มันก็เข้าจนเขาเอามาส่งฮอดเรือน เขาจนบ่รู้สึกตัวแล้ว ถือมีดนำเฒ่านั้นเลาบ่หันย่างเข้าใกล้เลาก็ชวนมาเรือนอ้อยเมือมาฮอดเรือนนุ่งผ้าขาสั้นก็โอ้ยเอาไว้จนเที่ยง อยากให้ชาวบ้านรู้ว่าผีมีบ่วะวิญญาณเข้าคนได้บ่ชาวบ้านก็หลั่งไปแซวๆดีบัดอันนี้แล้วหลวงพ่อก็เลยเอาข้าวสารไปบอก ไปลูบนำตนนำโตเพิ่นมันเข้าโดนหลายย้านน้องมันเมื่อยนะก็ให้เชิญไปอยู่บ่อนเก่าเดี๋ยวสิไปเซ็นไปจ้ำ
อืม แต่ที่เพิ่นเข้ามามื้อนั้นก็ เพิ่นต้องการขันห้าขันแปดแม่นบ่
อืม
อืม เราก็ไม่ได้เตรียมไปเนาะ ไม่ได้ตั้งใจไปเอา เอาแค่ไปจุดธูปเอาเฉยๆเนาะ ไม่ได้เตรียมอะไร แต่ถ่ายภาพออกมานั้นเป็นสายรุ้งหลวงปู่
อืม
สายรุ้งคล้ายๆที่หลวงปู่เห็นเลยเนาะ เหมือนเหมือนกันเลยเนาะ สี
ตายอยู่หั้นล่ะแต่ก่อนจั่งบอกให้ถ่ายหั้น
อืม
หลวงปู่ก็ถ่ายไปเอาโทรศัพท์ถ่ายบัดไปฮอดวัดบ้านจะบกแล้วไปเบิ่งแล้วโอ้ตกใจวาบเลย เป็นหน้าคนส่องโพโวอยู่
อืม
เป็นหน้ามีหูดัง มีดัง โอ้มีจมูก มีปาก มีตาอย่างงามเลยแหล้วบ่แม่นธรรมดา โอ้ยตกใจเลย สุ
ก็สิ
สุดนั้นพากันมาก็ไม้น้อยน้อยผู้ปูตกต๊บลงเสียงดัง
อืม ครับ
ก็บ่มาใกล้ตั้งแต่พู้นล่ะบ่ได้มาบ่เคยไปหาเพิ่นจักเทื่อไม้ต้นตะเคียนต้นนั้นไม้สมัยแต่ก่อนหลวงพ่อเป็นโยมถางทั้งเป็นตีนนั่นแปลนเบิด บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยเบิ่งงัวเบิ่งควายให้แหน่เด้อย้านมากินข้าว งัวโยมแม่ยายแต๋วลงไปเสียงตุ๊บแล่นอู้ขึ้นมาหลังเป็นคู่อาดลาดมาเครียดให้หลวงตาตั้งเดือนเป็นเดือนพู้น
อืม
แม่ออกว่าแม่แต๋วเครียดให้เจ้าได้ว่าซั่นเป็นหยังเพิ่นว่าเจ้าตีงัวเพิ่นพุ่นน่ะเอ้าข้อยสิเคยไปจักเทื่อบ่ <laughs> มันจั่งได้ปรับความเข้าใจกันกับเลา
โอ้
เลาว่าว่าแต่เจ้าตีงัวข้อยพุ่นน่ะบ่บัดนี้ตั้งแต่พุ่นละมางัวเลาไปฮอดหั้นลบคืนเบิดบ่ลงในบริเวณนั้นบ่ลงไปกินข้าวกินหยังเลยโอ้ศักดิ์สิทธิ์อีหลีต้นแคนต้นนี้รู้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดไปประมาทบ่ได้ดอกมันมีที่รู้ๆนี่มันก็มีอยู่ต้นนี้แหล้วต้นใหญ่ที่สุดในอีสานล่างเราต้นอื่นก็พอปานนั้นล่ะ
ใหญ่อีหลีใหญ่น่าจะหนึ่งเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าใหญ่มากเลยเท่ารถสิบล้อยัง
<laughs> รถสิบล้อล้มลงหั้นเอาขึ้นได้บ่ล่ะ
บ่ได้ดอกปู่ปู่ขึ้นสิบล้อบ่ได้ดอกใหญ่มากเลย
ใหญ่อีหลีนั่นติจั่งว่าจงไว้
แล้วมันเป็นลักษณะโค้งๆแล้วก็ขึ้นไปเนาะ
โอ้แต่ก่อนงัวเสียโอ้ควายเสียไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเสียจั่งซี้ยามมื้อแลงบ่เห็นมาก็ยกต้นโอ้ยก็เก็บดอกไม้มันบ่ได้แล้วไปกราบกราบกราบแล้วก็ขึ้นไปในโค้งๆนั่นตอนไฟบ่ทันไหม้นะขึ้นฮอดปลายได้เดะ
อืม
นี่หลวงปู่เป็นเด็กน้อยควายเสียยามใดก็ไปไหว้เพิ่นก็เห็น <laughs> ก็นี่แหละแปลกมาแต่พู้นล่ะ
ข้างล่างเนี่ยมันโล่งเนาะหลวงปู่มันเป็นเหมือนเหมือนเมืองลับแลหรือเปล่ามันโล่งหมดเลย
อันนี้แล้วแต่สิคิดเอาดอกแต่ก่อนก็เห็นหลวงปู่สวงลงไปหั้นเทื่อละเจ็ดมื้อแปดมื้อ
หลวงปู่สวงท่านเคยไปอยู่ติ
โอ้อันบ่อนถ้าเราจอดรถถ้าเป็นออกทางนั่นเป็นเถียงเลย
อืม
เถียงของตาอยู่หั้นเถียงใหญ่เถียงครอบครัว
อืม
เถียงใหญ่หลวงปู่สวงมาก็แวะลงหั้นมานั่งอยู่หั้นฉันข้าวฉันน้ำแล้วลางเทื่อเลาก็ฉันลางเทื่อเลาก็บ่ฉันเลาก็ย่างกายเสยลงไปหั้นแต่นำก้นลงไปก็บ่เห็นดอกเจ็ดแปดมื้อเห็นมานั่งอีกอยู่เทิงเถียงเพราะว่าเถียงสมัยก่อนก็เขามานอนบ้านนอนหยังเนาะมันหน้าแล้งเลาไปเรื่อยมาเรื่อยเลาย่างลงเรื่อยลางเทื่อจักไปไส
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายเนาะหลวงปู่
มันก็ขึ้นมานั่งอยู่ในเถียงอีก
อืม
เอาข้าวไปให้เลาฉันมาถามเลาก็บ่ค่อยปากปานใดเนาะบัดเลาสิปากเลาก็ปากเฉยน่ะบัดเลาบ่ปากเลาก็บ่ปากหลวงปู่สวง ผู้ใดว่าเลาก็ว่าตั้งแต่พระผีบ้ามีแต่หลวงตานี่ล่ะอย่าหนาอย่าหนาพระอรหันต์ใดนั่นว่า หมู่เจ้าอย่าหนาว่าอย่าไปเว้าจั่งซั้น บาปแรงที่สุดใดดูถูกพระนี่ว่า เพิ่นบ่เอาหยังจักอย่าง ขนาดจักกินข้าวบ่ได้กินบ่รู้จักฉันข้าวยามใด ลางมื้อก็ ฉันลางมื้อก็บ่ฉัน อยู่นำกันเจ็ดแปดมื้อบ่เคยเห็นเลาฉันข้าวก็มี เลามาเล่นอยู่ในเถียงนาบ่อนตาเราจอดรถแต่ก่อนเถียงใหญ่นะอยู่หั้นที่ว่านะ บ่แม่นธรรมดาเลย แนวดงยังหนาป่ายังรกเนาะสมัยนั้นถนนสายสองสี่ก็บ่มี มีแต่ป่าดงเสือ คิดเบิ่งว่าลิงมันมาอยู่จั่งใดต้นแคนแต่ก่อน
อ๋อ
มันก็ขวมฟากห้วยข้างนั้น เพราะว่าฝั่งข้างนั้นมีแต่ต้นไม้ใหญ่ บ่แม่นธรรมดา
ตอนนี้หายไปไหนหมดหลวงปู่ลิงนะ
โอ้ลิงก็หนีแล้วเนาะต้นไม้มันแปลนออก <laughs> ก็ไปอยู่ภูเขาพู้นติ
อืม
หนีขึ้นไปอยู่พู้นแล้วแต่ภูสีแจแท้ๆมันยังบ่ค่อยมา ลิง แต่ก่อนลิงหลายแรง
ครับแล้วอยากได้จากหลวงปู่สวง อย่างที่หลวงปู่เล่าให้ฟังว่าหลวงปู่ ตายอะไรนะครับ อยู่ได้กี่ปีหลวงปู่นะ
โอ้ ตายแล้วฟื้นบ่
ตายแล้วฝืนเป็นยังไงหลวงปู่
นี่แหล้วไอ้ที่เฮ็ดโบสถ์นี่ล่ะเสร็จแล้วนี่ เฮ็ดโบสถ์แล้วก็ แม่ออกก็ลงกรุงเทพช่วงนั้นหลวงตาบ่ทันได้บวช
จ้ะ
เฮ็ดโบสถ์แล้วแม่ออกก็ลงเทิงกรุงเทพเพราะว่าหลวงตาหาเงินมาเฮ็ดโบสถ์ บอกเศรษฐีทางกรุงเทพมาเฮ็ดซอยสาม